สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะอยู่กับเกม King of Ecstasy นะครับผมเกมแนวIdle Battle Card Card Battle RPG นะครับผม นั่นแหละ Card Battle นะครับผม นะแล้วก็ 18 18 หน่อยนะฮะ ประมาณนี้ไปดูระบบกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับผม โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะภาพสวยนะภาพตรงนี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันอะไรยังไงกันบ้างนะผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรมากนะลองไปเล่นเองดูแล้วกันก็เอาเป็นว่าคร่าวๆก่อนเนาะอ่ะมาเมลก่อนเลยรับของกันก่อนเลย ปึ๊บ นี่จะได้มันเป็นเหมือนเป็นธีม ร้านผับเปิบอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันไปครับผม main story นะครับเข้าไปลุยด่าน นะครับ ตายละ <coughs> เข้าไปลุยด่านผมไม่ผ่านด่านนี้เลยไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ ก็ จัดไปฮะ ให้ดูกันคร่าวๆว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้าง ลุย เนี่ยอันนี้ก็เหมือนเลือก เพื่อนเนาะ แนะนำให้เลือกแบบพวกอย่างเงี้ยหัวพุ่ง นะมันน่าจะชนะทางนะแต่ตัวนี้เก่งอะเอาก่อนเลยครับ SSR นะครับนี่ก็เป็นทีมเราครับผมเนี่ยมันหัวตกนะอันนี้หัวพุ่งนะน้องก็ ต้องไป อัพเกรดอะไรก็ว่ากันไปนะกด ครับผมเพื่อที่จะสลับที่ นู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็บวกกดเข้าไป นะครับแบบนี้ดูดิแต่ละคนนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปเนี่ยคือมันอัปเกรดได้เลยนะ นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูคร่าวๆอีกทีหนึ่ง นะฮะว่ามัน <coughs> อะไรยังไงกันบ้างนะ ไม่ แล้วก็จะมีปลดล็อกนะครับผมซึ่งแน่นอนมันมีการ ถอดช่องถอดชุดอยู่แล้วนะครับเกมแนวนี้นะก็ไปเล่นดูไปครับผมลุย ผ่านมาไม่รู้ นี่ <laughs> งานดีเลย <laughs> มาครับก็เนี่ยจะประมาณนี้ ดูในเรื่องก่อน โอเคเนี่ยสคริปต์ก็ได้ นะครับการเล่นก็คือตัวนี้เห็นไหม cast skill ต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับก็ กดตัวนี้ครับผมโจมตีนะครับอันนี้เหมือนเป็นมึนนะไม่รู้ป้องกันหรือเปล่านะเพราะมันแนวธีม เที่ยวร้านเหล้าเห็นไหมเนี่ยแดนใหญ่เลย ไปฮะนี่โจมตีก็คือภาพโจมตีไม่มีอะไรมาก จะกองแงงแก๊งอย่างนี้นี่แหละ หัวดีครับไม่น่ารอดป่ะ หัวดีครับ อีหนูที่มันนั่นแหละ1,800โดนหมู่อ่ะ นะครับมีระบบ AI ปึ๊บนะฮะแต่ว่าเราแบบ เล่นเองไปก่อน มา ไม่ต้องเลือกอะไรมากครับมันคือบอสโจมตีไปลูก โดนแล้วกูปรับของให้ มา skill มานะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน น้องๆคนนี้ คือใจ เป็นไง35พุ่งกันเลยทีเดียวไปอีกหนึ่งที่ นี่แต่งหน้าครับผม เฮ้ยตามให้น้องคนนี้ดีกว่าไปลูก ทิมโมให้นี่ ตามด้วยอีหนูหัวทิม ตัวนี้น้องคนนี้หัวทิมนะ ตัดเข้ามา ปาดเข้ามา ตับเข้ามา ตับเข้ามา ทิมเข้าให้ ตัวแตกไหมจ๊ะ skill น้องคนนี้อ๋อสายฮิวตัวเอง ทิมมัน นี่เรา เรียบร้อยฮะ โอเคก็เนี่ยประมาณนี้การเล่นมัน อันนี้ไม่ได้มีอะไรยากเท่าไหร่ นะครับผมโอเคเดี๋ยวอัพกันไป เฮ้ย <laughs> เป็นไง อ่ะมาครับก็ ไปทำการเขาเรียกอะไรนะเล่นให้มันดาวครบนะครับแล้วก็ไปรับ ของขวัญนู่นนั่นนี่ด้วยนะครับผม ตรงนี้คือ นี่เข้ามากดรับนะครับก็คือเหมือนผ่านด่านมั้งแล้วก็แบบ ได้รับเงินได้รับของไปอัปเกรด เนี่ยหน้ามันจะมาล่อแหลมจริงๆ โอเคครับผมไปหน้าหลัก ทีนี้มาแล้วมันมีสอนพอดีฮะ ผมไม่รู้ยังไงนะแป๊บหนึ่ง <coughs> มา โอเคครับผมแมนสวัสดีแล้วก็มาที่ Golden Pussycat Lobby นะครับก็คือเป็นแบบ แน่เห็นไหมขึ้นมาเลย <laughs> X Digital นะครับผมจัดไปดีครับ ก็ แป๊บนึงนะเปิดเข้ามาครับก็จะมีแบบ บอกพวก <coughs> ประวัติน้องเขานู่นนั่นนี่ นะครับแล้วก็แบบปลดล็อกอะไรยังไงนะผมซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปปลดล็อกกันนะก็นะครับ <coughs> นะอัลบั้มก็ตามนั้นนะครับผม นะครับ ตามนี้นะ ปึ๊บ คือมันเราได้ตัวละครอะไรแล้วก็ น่าจะได้แค่นั้นละมั้ง
ちょっときついかも。
อย่างน้องคนนี้เห็นไหมพอปลดล็อกมันก็จะคือเปิดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยดื่มเหล้าไปเยอะไงเราก็ต้องแบบ ไปให้น้องเขาดื่มอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม <laughs> ทำนองนี้ทำนองนี้ <coughs> โอเคครับผมไปฮะ บ้านนี้ เนี่ยครับน่าจะเป็นการให้แบบว่า นั่นแหละ เนี่ยก็มีเดี๋ยวผมลองเลย โอ้โกเราไม่มีว่ะซื้อ ไปฮะ กดทีมไปครับผม กดค้ามได้เลยนะครับ ปึ๊บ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  โหก็ค่อนข้างที่จะ อันนี้นะ มันต้องเข้ามาเล่นบ่อยๆครับผม เพราะมันมีแบบให้น้อยเหลือเกิน <laughs> เป็นไง ก็ประมาณนี้ หมดแล้ว นะครับ ก็ต้องแบบเพิ่มนะ ใช้เงินใช้ทองเพิ่มเอาส่วนรีวอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเห็นกันชัดๆเนาะ นะครับ แล้วก็อัปเกรดนี่เป็นไง ก็ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ มันก็จะปลดนู่นนั่นนี่นะดูจากนี้ก็น่าจะรู้นะครับผม
専用のぬいぐるみだよ。
โอเคไหมครับ ตามนี้ อันนี้คืออะไรวะ โอเค Special Offer กดเลย ไม่รู้ละคืออะไร แต่ว่า น่าจะมี อ๋อ ซื้อของ ง่ายๆเลย อันนี้คือพวกซื้อของนะครับผม ชัวปราบ ชัวปราบ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ไปลองเล่นกันดูนะจ๊ะ ปึ๊บ นี่น้องก็เปิดมาให้ละ เห็นไหม นิดนึง <laughs> นะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องรอ มันเพิ่มหรือจะเอาอะไรไปซื้อก็อันนี้แล้วแต่นะผมก็ จัดไปครับ ต่อมาครับผมเล้านะ ใช่ไหม เข้าไปไล่เน่ ก็จะมีแบบพวก น้องๆ ใครบ้างก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่ง ก็ต้องคอยปลดล็อก อะไรหลายๆอย่างนะ ผมอ่านในตอนไปของน้องนี้กันมี2หัวใจละ <coughs> ก็คือเข้าไปนะผมก็คือทำการเนี่ยให้น้องเขากิน เนี่ยปุ๊บ
私と飲むなら酔いつぶされる覚悟をしておくことね。
นะครับ ปึ๊บ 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 อะไรทำนองนี้
飲んでる時も私より頭を大きくしなさい。
ไป ปึ๊บนะตรงนี้ก็เหมือนกันครับ พลังงานหมดก็ ต้องรอเห็นไหม4มันจะมีบอกครับผม4ชั่วโมง เต็ม ก็น่าจะใช่เลย ก็เข้ามาเลยนะครับผม แล้วก็ทำการแบบ จุ่มพับจุ่มบือ นะครับ แล้วก็นี่มีแบบนี้ด้วย เห็นไหมครับ ก็จะมีแบบ จับเจิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ให้เล่น ประมาณนี้ อันนี้ไม่มีอะไรมาก มันแค่ 1.1 นะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ โอเค นี่ โอเคครับผม ไม่ทันเลยเดี๋ยวไม่เป็นไร <coughs> ตามนั้น อันนี้ก็ต้องปลดล็อกนะผมก็เนี่ยเห็นไหม น้องเขาเนี่ยเสียงโยโย่เหลือเกิน ต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ ไปลองเล่นดู นะจ๊ะ <coughs> คนอื่นๆก็เหมือนกันแหละ นะครับเนี่ยเล่น ดนตรีมาเลย นะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับเรานะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรด้วยวะ นี่ มันมี The Mix มิกของด้วย แต่ว่าอันนี้มันแบบ เหมือนมีเฉพาะคนด้วยอ่ะนะครับ ยิ่งให้เยอะ ยิ่งแบบ เพิ่มเยอะ อะไรอย่างงี้หรือเปล่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม <coughs> ต่อมาครับ เป็นอันนี้เลย เป็นคล้ายๆแบบ PVP Arena แล้วกันเนี่ย ก็ ลงจัดตั้งทีมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เลือกนะครับ ซึ่งก็มีให้เลือกอยู่น้อยนิดเสียเหลือเกินนะครับผม ก็เข้าไปสู้กันได้นะครับ จัดไปครับ จะชนะไหมเนี่ย ไปเลย let's go สู้มันลูก กดไม่ได้นะผม ออโต้อย่างเดียว เราฝั่งไหนวะ อ๋อฝั่งนี้ <coughs> ตัวละครเหมือนกันเลย อ๋อเราฝั่งนี้ พลังเราน้อยกว่านะ น่าทางจะไม่รอด <coughs> แหม ฮอตเดียวกันเลย แหม คือไทยน้องต้องโป๊ทำไมเนี่ย มาครับ คูณ3ไหม อ่ะ ก็นี่แหละ ดูไปเรื่อยๆ ทีมเราน่าจะ ให้แพ้นะครับ เพราะพลังน้อยกว่า นะครับผม ประมาณนั้น ไป จะครึ่งแล้ว สู้ไม่ชนะสักทีนะครับ ไกลแล้ว ไกลแล้ว เรียบร้อยแล้ว
しなくちゃ。化粧直ししなくちゃ。
<coughs>
乾杯。
อืม
ベロンベロンになっちゃう。
ได้เวลา
ベロンベロンになっちゃう。
โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันผมยังขี้เกียจดูแล้วก็ดูจากพลังนะฮะก็ไม่น่าจะสู้ได้ นะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้ โอเคครับผมไปดูกันอื่นๆต่อเลยแล้วกันนะครับก็อ่ะอันนี้ยังไม่ได้แบบ เปิดอะไรนะมันมีคลับด้วยนะครับผมอ่ะดูด้านล่างเลยนะครับ Financial การเงินเหรอเติมเงินนั่นเองนะครับ แหม ปะโท ตามนั้นนะใครอยากจะมาเปิด VIP ก็ เติมตังเอานะครับต่อมาเป็น Girl ครับผม เข้ามาทำการอัพหรืออะไรก็ตามนะครับนี่เป็นแบบมี booster นะครับจัดทีมนะก็ auto ไปเถอะนะครับผมแล้วก็ อะไรเนี่ย Signal เหรอหรือไง แล้วก็ Freelance Agent แล้วก็ PR นะครับอันนี้ก็ผมเป็นการอัปเกรดตัวละครครับซึ่งตอนแรกก็กดเข้าไปนึกว่าจะแบบอัพข้างในเนาะ ก็แบบงงๆเหมือนเข้ามาดูอะ นะครับ แล้วก็กดอันนี้ ปิ้ง นะครับ เพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่ง skill สินะ น้องก็จะถืออันนี้ทำไมนะครับผม
やっとお仕事終わった。
<coughs> โอเค เอาใหม่ อันนี้นะก็
あなたのサイズ
รอให้มันเต็มนะผม
気になるな。
ปึ๊บอันนี้รอ30นะครับแล้วก็ มีของพวกนี้นะครับผมถ้าขาดอะไรก็ไปหาแบบนี้ แล้วก็ทำการ skip เลยก็ได้ เสียดาย skip มีนี่นิดนึง มีเขาเรียกว่า มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับผม โอเคครบแล้วกดเลยครับอัปเกรดนี่เห็นไหม บวก1ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นเลข1แบบนี้ก็ทำให้ตัวละครเก่งขึ้น นะครับ แล้วก็น้องก็จะถือทำไมปะโท มาต่อมาครับผม skincare ใน อัพไปเลยนะครับผมบวกความ เก่งขึ้นไปอีก
されるために
บึบ
綺麗にならないとね。
นะแล้วก็อันนี้รอแรง7นะครับซึ่งก็ เพิ่มตรงไหนวะลืม อาจจะเพิ่มตรงนี้นี่แรงพวกนี้แหละชัวร์เลยมาต่อมาครับผมเป็น skill นะครับแล้วก็ contrast skill นะครับ PP passive แหมปะโถ <coughs> อ่ะ มี rank ของเลเวลอ๋อ rank ของ skill ด้วยเนาะโอเคครับด้านบนก็จะเป็น พลังโดยรวมเนาะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ประวัติของตัวละครอะไรเงี้ยอันนี้ก็ล็อกเล็กอะไรไม่มีอะไร นะครับอยู่ใน golden อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับน้องคนนี้ มาครับตัวต่อมา เหมือนกันเลย
スターになってみせるよ。
อ๋อยังไม่เต็มแฮะ <coughs> มันหาจากไหนครับมันก็จะมีบอกนะ Open Battle โอเคครับเดี๋ยวว่ากันหมดกดไปปุ๊บมันช่างล่อแหลมเหลือเกินโอเคครับน้องคนนี้เหมือนกันนะครับผม เราก็ทำการ สมมติด่านมันไม่ผ่านใช่ไหมแล้วก็มาอัปเกรดพวก หนูๆคนนี้ก่อน หาของมาอัปเกรดก่อนแล้วก็ไปเป็นค่อยๆเล่นด่านที่ ไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านก็ไปเรื่อยๆก็มาหาอัพเรื่อยๆนี่แหละก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงเนาะ เหมือนกัน max ไปเลยครับผมจบ
なるために美容も
ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันโอเค skill blah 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 นะครับต่อคนต่อไปครับ
これは
น้องคนนี้เลย
ないわよ。
มีให้อัพอยู่แล้วครับก็อัพไปเลยฮะ
もしかして
โบส
私の気を引こうとしてる？
ประมาณนี้อัพได้ไหมอัพไปก่อนนะผมเพราะว่ามีตัวอยู่แค่นี้ก็ต้องอัพไปฮะ
やっとお仕事
น้องคนนี้ก็เหมือนกันครับผม
のために。
อัพไปเลยอัพได้อีกไหม อัพไม่ได้นะแหม โอเคครับก็ นี่คืออะไรอันนี้คือการ เอาเหมือนปลดนะจาก1เป็น0อะไรเงี้ย นะเหมือนแบบปลดอะเอาง่ายๆแล้วกันปลดล็อกปลดอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนแบบเอาวัตถุดิบ ไปอัพตัวอื่นอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วกัน นะครับ
あなたの気を引けるように
โอเค
もっと綺麗になら。
ต่อมาครับผมเป็นการอัพเลเวลฮะกดตรงนี้ อ้าว ไม่มีอัพเลยเหรออ๋อ15หมดแล้วโอเคจริงๆมันจะมีกดตรงนี้ครับผมแล้วก็กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัพทีเดียวอะไรเงี้ยแต่เราไปอัพแล้วเนาะทีละตัวก็ไม่เป็นไร ช่างมัน Free Agent นี่คืออะไรวะ นะครับอ๋อเป็น ตัวละครทั้งหมด แน่เลยนี่
ご紹介。
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ S R S S R นะครับ
その目。
<coughs> เป็นไง ตัวละคร เพียบนะครับตามนั้นเลยนะใครชอบก็จัดไปนะกับสาม ล่อแหลมจริงเชียว <laughs> PR ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร อ่ะช่างมัน ไม่รู้ก็ออกครับผม อ๋อซื้อของเหรอหรือไง เป็นช็อปอะไรสักอย่างนี่ผมก็ไม่รู้นะค่อยว่ากัน โอเคหมดแล้วต่อมาครับ friend ครับผม <coughs> ก็มีการให้พลังค่าสายฟ้านู่นนั่นนี่นะครับก็ยิ่งมีเพื่อนเยอะยิ่งดี นะครับการเพิ่มเพื่อนก็ มีให้เลยนะครับหรือจะแบบพิมพ์ชื่อก็ได้เนาะ ก็ up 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 ไปส่งเป็นเพิ่มเป็นเพื่อนไปนะครับ <coughs> ประมาณนี้แล้วก็มีคนขอมด้วยเหรอเนี่ย ก็ apply all ไปฮะ เอาหมด <laughs> เอาหมด บวกสิ บวก โอเคช่างมันครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ มีกดส่งออไหมนี่กดตรงนี้เลย ก็จะส่งทีเดียวนะครับผมเพื่อประหยัดเวลา นะครับโอเคตามนั้นครับระบบเพื่อนนะฮะ ต่อมาครับผมเป็น Golden Pussycat เหมือนจะเป็น เขาเรียกอะไรนะกระชับปอง อันนี้ค่อนข้างที่จะล่อแหลมนะครับผมจะไม่เปิดนะครับซึ่งไม่มีเลยนะหาก่อน โอเคครับแม่งล่อแหลมเกือบทุกอันนะผมก็เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าล่อแหลมน้อยสุดไปครับผมการเปิดกาชาเกมนี้ฮะ นี่ไงเขย่าแชมเปญกันเลย เฮ้ยชึบ ยังไง ไอ้ยา เป็น R ครับผม again please อีกหนึ่งที เขย่านะครับ มีไหม สองตัวละครหรือเปล่า ไอ้ยา ถ้าได้ซ้ำแล้วจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับก็โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอันอื่นเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแต่ว่า ต้องปิดด้านหน้านี้ก่อนนะครับ อันนี้อีกตู้หนึ่งนะครับผมเปิดให้ดูก่อนเลยมันคืออะไรอ๋ออันนี้เป็นพวก สปายไว้ให้สาวๆเนาะก็คือจะเป็นตู้นี้นะครับส่วนตู้นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะล่อแหลมนะเดี๋ยวจะปิดแล้วก็จะบอกว่ามันคืออะไร ตู้เมื่อกี้ครับเป็นตู้ฟรี นะครับซึ่งน่าจะให้เป็นเศษนะครับผมซึ่ง ล่อแหลมจัดนะครับผมตามนั้น เป็นตู้นี้นะเมื่อกี้ตู้ฟรีมีเวลาบอกนะครับต่อมาครับตู้นี้ครับ มาเปิดแม่งทุกตู้แหละ <laughs> เป็นน้อง SR นะครับแต่ว่าเป็นเศษเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ตู้ต่อมานะครับผม ตู้ถัดด้านบนนะเป็นเศษเหมือนเดิมนะครับตู้นี้ก็ล่อแหลมแล้วก็ตู้นี้นะครับแล้วก็ตามด้วยตู้บนนี่สุดๆในแข่งการล่อแหลมนะครับผมก็ไม่เปิดให้ดูแล้วกัน โอเคครับผมต่อมาเป็น shop นี่ร้าน shop จริงๆใช่ไหมใช้เงินซื้อน้องคนนี้ได้แต่เป็นเศษนะครับ แล้วก็ อันนี้ใช้ เหรียญอะไรวะเนี่ย ต้องเติมเงินแหละกูว่า อ่ะโอเคประมาณนี้ เฮ้ shop อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าปกตินะส่วน <laughs> Financial นี่น่าจะเป็นเติมเงินแบบจ๋าๆนะครับแน่นอนเลย เติมเงิน นี่แหละนี่แหละไหม buy ทองเนี้ย อันนี้นี่เติมเงินนะดูมีระบบ VIP เรียบร้อยประมาณนี้นะผม โอเคก็ คร่าวๆนะครับเดี๋ยวด้านบนมีอะไรบ้างก็มีพวกโปรโมชั่นต่างๆ blah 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 นะเข้ามารับของขวัญได้เป็นกิจกรรมนะครับผม บางภาพก็ช่างล่อแหลมเหลือเกินนะครับ โอเค รับ in reward get นะ ก็รับของไป น้องคนนี้คืออะไร อ๋อ ทำ quest เผด็จศึกน้องคนนี้หรือ ไม่เป็นไรครับ กดว่าไป อ๋อเป็น quest รายวันนะ ใช่ไหมไม่ใช่ quest รายวันนี่ว่า quest ของนี่ว่า ได้อะไรอ่ะ ไม่รู้ได้น้องคนนี้หรือเปล่านะ แต่ก็ถ้าใครเล่นก็แนะนำให้ทำ มันก็จะอินจะจบแล้วนี่หว่า <laughs> ช่างมันละกันตามนั้น โอเคครับเรามารับก่อน ให้ดูคร่าวๆนะจ๊ะ <coughs> อันนี้ล่ะ <coughs> โอเคล่อแหลมเหลือเกิน อันนี้จะเป็นเปิดเข้ากาชานะครับ ต่างๆนะเปิดเข้ากาชาหมดเลย โอเคไม่น่ามีอะไรละนะครับแล้วก็เป็นข่าวสารนี่เป็น mission แล้วก็จดหมายนะครับแล้วก็ storage ของเราว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยอะไรวะยูสิครับผม อ๋อเป็นเศษตัวละครนั่นเองยูสแม่งเลยมา มันได้เป็นเศษหมดเลยนะเกมนี้ได้ตัวละครยากเหมือนกันนะเนี่ย ยูสิจ้า โอเค here we go มี Red Bull ด้วยเหรอ <laughs> สงสัยจะเป็นเครื่องดื่มอันนี้ นะครับ อ่ะมา ประมาณนี้ เราไปดู สาวๆกันสิว่า เข้าไป เพิ่มอะไรได้อีกบ้างนะครับเนี่ยมีบอกอะไรไหม มีให้อัพนะครับผมนี่อัพได้อีกแล้วแน่นอน จัดไปฮะ
私のマネージャーになってみない？
ปุ่มเปลี่ยนร่างน้องเป็นอะไร ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมโอเคช่างมัน ก็ถือว่าเพิ่มความเก่งแล้วกัน นะครับ ยังไงต่ออ่ะตรงนี้คือเป็นมันจะมีแพ้ทางเลยนะ เกมนี้ใช่ลืม นะครับ โอเคก็น่าจะหมด อ่ะ มาครับผมเป็น setting นะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก ปรับเพลงเสียงนู่นนั่นนี่ แล้วก็ Battle Setting ก็จริงๆก็กด on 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 ไปเถอะ นะครับ แล้วก็ language นะครับผมก็ คงจะมีแค่นี้แล้วก็มี daily login นะครับ ก็อย่าลืมมาดูนะครับแล้วก็เป็นพวก reset protocol แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นล็อกไปล็อก ID เนาะErolabs อะไรเนี่ยน่าจะเป็นเข้าไปเชื่อม ID นะเผื่อจะ เปลี่ยนเครื่อง นู่นนั่นนี่ย้ายเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครมี ID ของ Erolabs ก็จัดไป อันนี้เกมนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไงฝากเท่านี้นะครับผมสำหรับ เกมนี้นะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมวันนี้ก็ฝากวันนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ